อ่ะเริ่ม
อันนี้คุณแม่นะคะ คุณแม่ที่เคยถ่ายวิดีโอออกกำลังกายสมาธิบำบัด SKT 5 เนาะ
ครับ
ตอนนี้คุณแม่เป็นอายุ83 แล้วนะคะ
ครับ
คุณแม่มีโรคประจำตัวก็คือเป็นเบาหวานภูมิแพ้หืดหอบเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนก็น้ำตาล 400 ก็เคยค่ะ
ครับ
เนาะกินยาเบาหวานก่อนอาหารเช้าเม็ดหนึ่ง
ครับ
หลังอาหารเช้า 1 เม็ดหลังอาหารเย็น 1 เม็ด
ครับ
ช่วงที่กินยาอยู่เนี่ยก็น้ำตาลก็อยู่ในเกณฑ์ 200 กว่าเนาะ
ครับ
ถ้าเจาะงดน้ำงดอาหารตอนเช้าเนี่ยก็ 200 กว่า
ครับ
280 210 ตอนเย็นก็บางทีถึง 300
ครับ
ตอนที่กินยาอยู่นะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยมาพบสมาธิบำบัดนะคะ SKT ของอาจารย์ดรสมพรเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ได้ลูกสาวได้ไปอบรมมาแล้วก็เอามาฝึกให้คุณแม่
ครับ
นี่คุณแม่ก็ทำนะคะ ก็เลยฝึกสมาธิบำบัดท่า SKT 1 3 เนาะ
ครับ
บางวันถ้าคุณแม่รู้ตัวว่ากินขนมเยอะกินขนมหวานคุณแม่ก็จะทำ SKT 5 เนาะ
ครับ
ที่อาจารย์เรียกว่าท่าประหารนะคะ
ครับ
ท่าหักดิบอะค่ะ
ครับ
ทีนี้แต่ว่าที่ใช้ประจำก็คือท่า SKT 3 แม่ทำวันละกี่ครั้งนะ
ครับ
สองครั้ง
มื้อไหนมั่งนะแม่ทำตอนไหนมั่ง
มื้อตอนวันหลังข้าวเที่ยง
แล้วอีกครั้งนึง
ครั้งนึงก็ก่อนเข้านอน
อ๋อก่อนเข้านอนก็คือหลังอาหารเย็นน่ะเนาะ
ครับ
ทำท่าไหนอะแม่ทำท่าไหนนะ
อาหารเย็นจะทำเนี่ย
ทำท่าก้มเงย
เงย
แล้วก็ควบคู่กับการควบคุมอาหารเนาะ
ครับ
นี่ก็คือแม่เนี่ยลดขนมหวาน
ครับ
แล้วก็กินผลไม้แทนเนาะผลไม้ที่ไม่หวานจัด ผลไม้ที่คุณแม่กินประจำก็คือฝรั่ง
ครับ
ฝรั่งแตงโมนะ
ครับ
มะม่วงดิบเนาะที่คุณแม่กินประจำ
ครับ
ก่อนกินข้าวเช้าก็จะปั่นน้ำผลไม้กิน1แก้ว
ครับ
เป็นผลไม้พื้นบ้านแหละฤดูกาลหน้าอะไรมีอะไรก็กินนั้นเนาะ
ครับ
ตอนบ่ายกินน้ำผักปั่น1แก้วก่อนอาหารเย็น
ครับ
น้ำผักปั่นก็จะมีเป็นใบยะนาง ใบตะไคร้ใบเตยอะไรอย่างนี้นะคะ ที่เป็นสีเขียวๆอ่ะมาปั่นแล้วก็กรอง
ครับ
น้ำดื่มใช่ไหมแม่1แก้ว
ครับ
ก่อนกินอาหารเย็น
ครับ
พอตอนเย็นกินข้าวเสร็จแล้วก็ก่อนเข้านอนก็ทำสมาธิบำบัด5 SKT 3นะคะ
ครับ
ทำจน 30 ถึง 40 รอบลมหายใจ
ครับ
แล้วก็เป็นไงแม่รับเลย
รับ
หลับดีไหม
รับ
แล้วร่างกายแม่เป็นไงเดี๋ยวเนี้ย
อาการดีขึ้นแข็งแรงขึ้นดีขึ้น
ก็โรคหอบหืดเนี่ยก็แทบจะไม่ปรากฏอาการแล้วเนาะ
ครับ
คุณแม่เดินคล่องขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้ไปเดิน
แต่ก่อนมันเดินเสียเดี๋ยวนี้ไม่เสีย
นี่แอบ
เก่งมาก
แอบไปชักใบตองในสวนแล้วก็แอบทำขนมขายอีกแล้วตอนนี้นะก็คือเดินไปตามสวนเนี่ยเดินได้แล้วไม่ต้องมีคนจูง
อ่าฮะ ครับ
เมื่อก่อนนี่ต้องจูงเนาะ
ครับ
ขึ้นศาลาวัดนี่ต้องเหมือนหิ้วปีกกันเนาะ
ครับ
ช่วยถือของถืออะไรแต่ตอนนี้เดินคนเดียวได้
ครับ
เดินขึ้นศาลาคนเดียวได้
ครับ
เดินไปตามสวนได้
ครับ
ก็แอบเข้าสวน
ครับ
แล้วตอนนี้ที่สำคัญก็คือคุณแม่หยุดยาเบาหวานมาได้ตั้งแต่เดือนตุลาเนาะตุลา60 ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
ครับ ครับ ครับ
9 เดือนแล้วค่ะ
ครับ
หยุดยาเบาหวานคือหยุดทุกตัวเลยยาเบาหวานยาไขมันเนาะ
อื ม ครับ
ตอนนี้ก็คือก็คอย พอหยุดยาก็คอยระแวดระวังเนาะเจาะเลือด
ครับ
ทุกเดือนเนาะตอนใหม่ๆนี่เจาะสัปดาห์ละครั้ง
ครับ ครับ
พอเลิกยาใหม่ๆเจาะสัปดาห์ละครั้งก็เหลือ116นะงดน้ำงดอาหารเนี่ย116บ้างบางวัน 98ตอนหลังอาหารเย็นก็คือเจาะที่แบบไม่งดน้ำงดอาหารก็คือ130 เนาะ140อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เคยถึง160เนาะ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็มา บางครั้งเนี่ยสูงสุดก็คือ 135วันนี้เนี่ยงดยามา9
ครับ
เดือน
ครับ
วันนี้น้ำตาลงดน้ำงดอาหารเนี่ย 135เพราะว่า
ครับ
กินข้าวต้มไป3 กีบเมื่อวานตอนเย็นเนาะ
ครับ <chuckles>
ข้าวต้มกีบใหญ่ๆเลย
ครับ
ข้าวต้มทำจากข้าวเหนียวเนาะน้ำตาลด้วย
อ่า อ่า
ข้าวเหนียวด้วยก็เลย
อ่า
ก็คือคนงดน้ำงดยาเบาหวานมา9 เดือนเนาะ
9 เดือน
ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นไงคะ
สุดยอด
เยี่ยมเนาะ
เยี่ยมมาก
เยี่ยมไหมคะเยี่ยมไหมเยี่ยมเนาะ
เออเยี่ยมมากครับโอเค
แล้วแต่ไหม